วันนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับทั้ง6ิกแพคของเราแล้วก็ล่อง11นั่นเองนะครับก็ใช้เวลาประมาณ10นาทีท่าละ40วินาทีพัก15วินาทีทุกท่าจะเป็นท่าเบสิกหมดเลยนะครับเรามาเริ่มท่าแรกกันด้วยท่าซ้ายแพล้งนะครับท่านี้จะมีออปชันยากกับออปชันง่ายนะครับออปชันยากเนี่ยทำตามผมได้เลยส่วนออปชันง่ายเนี่ยตามหมได้เลยค่ะใช่เป็นการวางเข่าข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้เนี่ยข้างนี้ท่านี้เนี่ยจะโดนของด้านข้างของเรานะครับด้านซ้ายพยายามยกสะโพกสูงๆนะครับมันจะทําให้ยิ่งโดนกนล้ามเนื้อต่อง11พยายามอย่าก,กั้นหายใจหายใจเข้าออกไว้ตลอดนะครับไม่ยากนะครับทําได้ทุกคนแน่นอนพยายามจะมีออปชั่นง่ายกับยากาสลับกันไปนะครับพัก15วินาที หน้าท้องเนี่ยก็จะพักนานหน่อยเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเก็บวไม่ไหวแต่คิวอาจจะกินได้โอเคเตรียมตัวเซตในอีกข้างหนึ่งนะครับยกสะโพกขึ้นไปตายงออยู่ผักเขาขวาพับเข่าขวาไปด้านหลังนะคะเชิดหน้าอ,อกขึ้นยกสะโพกขึ้นสูงๆกำหนดลมหายใจหายใจเข้าออกไว้ การวางศอกของเราก็จะอยู่ตรงกับหัวไหล่นะคะใช่ต้องเช็คข้อศอกของตัวเองนะครับเพราะถ้ามันไม่ตั้งฉากเนี่ยคือมันเหมือนเราจะเสียบาลานซ์ได้ง่ายนะครับแล้วเราจะปวดตรงสะบากบ้างหรือว่าปวดตรงคอบ้างตรงบ่าอะไรเงี้ยฮนะครับพยายามเน้นฟอร์มให้ถูกต้องนะครับโอเคถ้าต่อไปจะเป็นท้องด้านข้าง เป็นการทวิสต์ลำตัวนี่อ่าคราวนี้เราจะต่อยท้องไปทางซ้ายและขวาสลับกันอ่าปิดลำตัวมาเยอะๆนะคะใครตามนี่เราชักยากกว่ายกขาขึ้นได้เลยนะคะตามว่าอยู่วางเท้าของเราลงมาแบบนี้ได้ค่ะอ่าพยายามบิดลำตัวเยอะๆเชิดหน้าอกขึ้นบิดเยอะๆจะได้โดนท้องด้านข้างของเรานะคะต่อยไปด้านข้างเยอะๆแบบนี้เลย สบ,บายนะครับกลตัวปึ๊บเดีดดดเยวทุกคนใคร,ใครอยากชาเลนจ์เนี่ยโน้มตัวไปด้านหลังอีกก็จะยิ่งยากนะครับยิ่งยากขึ้นนะคะเนใครไม่ไหวเนี่ยสามารถตั้งตัวให้ตรงครับมันก็จะลดแรงต้านลงไปนะครับทุกท่านเนี่ยเราสามารถอดัดแอปได้หมดเลยนะครับมันอยู่ที่ความแข็งแรงแต่ละคนไม่เท่ากันใครแข็งแรงเนี่ย เราสามารถเร่งสปีดได้หรือว่าชาเลนจ์ด้วยการทําตามผมได้เหมือนกันนะครับมาครับอีกี้คัม e r เบอร์ตั้งในแทงบูติชั่นแทงเขา่าซ้ายและขวาอบบน,นี้ได้เลยพยายามจะแอดหลังนะครับมมวนก้นหรือม้วนสะโพกเราไปทางด้านหน้านะครับไม่แอดแบบนี้ม้วนไว้แล้วเกิงท่านี้ต้องทำให้ถูกต้องนะครับเราจะได้ไม่ปวดหลัง แพลงต้องก้นไม่โด่งนะคะอ่าท่านี้เนี่ยพยายามยกเปิดสะบักขึ้นหลังมันจะงอเป็นกุ้งนิดนึงนะครับแต่สะบักจะไม่จมนะครับเราต้องวางฐานให้มันคงมันจะทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับในแต่ละท่าโอเคอ่าต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยโฟกสัสไปที่ท้องด้านข้างนะครับให้แทงเข่า พยายามไปทางซ้ายและขวาขกินตัวเลยแทงโพซิชันแทงเข่าไปทางด้านซ้ายปลดออกแทงเข่าไปทางด้านขวาฮึบฮึบฮึบใครไม่ไหวเราสามารถวางเข่าได้นะครับแล้วแทงเข่าแบบโมใครไหวเนี่ยตามผมมาได้เลยนะครับทุกท่ายอย่างที่บอกไปพยายามหาออปชันให้ตัวเอง นะคยังทำไม่ไหววันนี้ก็เป็นออฟชั่นง่ายก่อนได้เลยค่ะแทงมาด้านข้างที่ข้อศอกของเราแบบนี้โอเคถ้าต่อไปคลันช์นะครับเป็นท่าเบสิกสุดละในการปั้นซิกแพคนะครับ่านอนหงายลงไปเลยเมือไว้ข้างติดลำตัว ยกลำตัวขึ้นมาโดยที่หลังล่างติดเบาะไว้แล้วเราต้านลงช้าๆขึ้นไปหายใจออกตอนต้านหายใจเข้าฝึกตามสป,ปีดของตัวเองเลยนะครับ mm hmm. กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะรับรู้ได้ว่าทำงานเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยมันอยู่ที่เราต้องเกรงตลอดเวลานะครับ mm hmm. ถ้าเราแค่ขึ้นางเงี้อันนี้จะเป็นแรงเหวี่ยงนะครับ mm hmm. ไม่เกี่ยวกล้ามเนื้อมันจะทำงานได้ไม่ดีเท่ากับการที่ เเรา control อเาอลลตดวยกหลังเช่องบนของเราขึ้นมาแบบนี้ค่ะใช่ด้านล่างติดเบาะไว้นะครับไม่ต้องขึ้นสุดอโอเคถ้าต่อไปไบติกอลคันท่านี้ก็นอนงายพยายามบิดลำตัวเยอะๆนะครับก็จะมีแบบเวอร์ชั่นง่ายกับเวอร์ชันยากเดี๋ยวเวอร์ชันง่ายตามโมเวอ <version S 2> ร์ชั่นยากตามผมนะครับ ตามมออยู่นะคะแล้วหลังช่วงบนขึ้นมานะคะสอกแตะข่าวฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้นะคะวางเท้าของเราลงได้เลยขอ,อหลังช่วงบนขึ้นมาพยายามบิดลำตัวให้เยอะนะครับยกลำตัวขึ้นนะครับนอนแบบนี้ไม่เอานะครับพยายามยกไว้ตลอดย้ายยิ่งดีกล้ามเนื้อจะได้ทำงานตลอดนะครับสู้หน่อยครับ3ามวินาที โอเคเอาเรื่องนะท่านเนี้ยสุดยอดขอนอนต่อได้ไหม <laughs> ถ้าต่อไป V sit crunch เอามือวางไว้แบบนี้เลยนะครับดึงเข้ามาหาลำตัวแล้วเตะออกไปเวอร์ชั่นง่ายเราสามารถวางขาได้วางเท้าได้เวอร์ชั่นยากเนี่ยเราจะยกเท้าตลอดเวลาแบบนี้อ่า ไม่ไหวเนี่ยแบบโมตั้งไว้ก่อนดึงกลับเข้ามาเหยียดยืดออกไปอ่าส่วนใครไหวเนี่ยตามผมมาได้เลยนะครับเชิดอกไว้ตลอดไม่ไหวยืดออกและวางส้นเท้าลงไปกับเบาะแบบนี้นะคะเกรงกล้ามเนื้อหายใจออกต้านหายใจเข้าหอกแมงหายใจออกต้านหายใจเข้าห่อตัวเยอะๆดึงศอกดึงเข่าเข้าไปโอเค ถ้าต่อไป h ิลแท็บท่านี้ก็เป็นทองด้านข้างล่อง11นะครับพยายามเอียงลำตัวเพื่อให้กล้ามเนื้อทองด้านข้างทางาน,นเยอะๆนะฮะฮึบซ้ายแล้วก็แตะขวาสลับกันนะครับใครที่ฝึกแบบเล่นแบบยืนออกกำลังกายเล่นท้องตามคลิปของของพวกเราอยู่นะครับก็ ถ้าชาเลนจ์ด้วยกันพกท่านอนเนี่ยมันจะยากกว่านะครับเป็นอีกเลเวลหนึ่งก็ถ้าใครแบบเริ่มฟิตมากขึ้นก็อยากให้มาฝึกแบบท่านอนเนาะเพราะว่ากล้ามมันแรงต้านมันจะเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเบิร์นเนี่ยใครที่มันมีไขมันหนะ้าท้องเยอะๆปิดบังซิกแฟกของเรานะครับก็ไปออกกำลังกายแบบฟิตยืนก็ดีนะฮะบางทีเล่นแต่ท้องไปแล้ว ฟิสแพคมันอยู่ด้านในแต่ไขมันมันบังอยู่ด้านนอกนะครับเราก็าต้องเบรนไขมันออกไปเพื่อให้น้องได้ออกมาโชว์โลกนะคะ <laughs> ทุกคนมีนะครับจริงแต่ว่ายังไม่ได้ออกมามานี่เรสไปต่อนะครับขึ้นไปอ่าทึบพยายามหลังล่างเนี่ยติดหมอกไว้ตลอดยกขึ้นไป ต้านช้าๆเก่งไว้ขึ้นไปพยายามอย่าให้หลังเป็นช่องบุ่นะครับหลังล่างติดเบาะไว้ยกสะโพกขึ้นมานะครับงอเข่าไว้เนี่ยเมื่อยมากนะท่านี้ไม่มาให้มันรู้ไป2อหนึ่งโอเคมาถึงท่าสุดท้ายแล้วซิสเตอร์คิกนะครับอ่ะเราจะวางข้อศอก หรือว่าวางมือแบบนี้ก็ได้อ่าวางข้อศอกก็ได้แล้วก็เตะเท้าขึ้นลงแบบนี้ใครไม่ไหวสามารถพักได้นะคะเราขึ้นมาต่อใหม่อ่านี่อาจจะนับสักเตะซัก5้าทีอย่างงี้เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชาเลนจ์ตัวเองได้หมดชุบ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 ชบชบ นิดเดียวครับไกลเราอ่าออปชันโมตามโมได้เลยนะครับออปชันผมตามผมมาได้เลยชุบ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 สามวินาทีโอเคเป็นไงบ้างคะทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ร่องส1เน,นะครับใครอยากให้เห็นซิกแพคของตัวเองชัดขึ้นอย่าลืมทําคลิปคาร์ดิโอที่พวกเราได้สอนไปใน u t u b e นะครับเป็นการยือนออกร่างกายเบิร์นไขมันออกไปจะได้เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย